ตอนนั้นน่ะกล่องใหญ่ขนาดไหน
โอ้โห เม็ดอาจจะเยอะก็ได้
พูดมันจะโดนแบนปะ เช็คก่อน
มองไม่เห็นทุเรียนอะลูก
มันโดนแบนไง
อ๋อ
หยิบของมีคมเข้ากล้อง
สุกแม่ว่าสุก หมูเละแล้ว
เห็นทุเรียนไหมอะ มา ไม่ถนัดมีดใหญ่อ่ะ มีพี่มาวันที่ขอประวันได้ไหมหรือไม่ มิจจี้น่ารักค่ะเป็นมิจฉาชีพมั้ย เอานิ้วเก็บไว้นะ
ให้เท้าให้เท้าหน่อยมัน
หายไปแล้วนี่เหลือสี่ หายไปแล้วนี่มึงเหลือสี่
ไม่รู้เขาแบบ
ขอกินบ้าง พี่มาหมี่พอคุณนัดอะไรกับผมไว้
เวลาเอาสำลีใส่แผลมันหน่อย
กดตลกว่ะ
อย่ากัดหูออกตามไป
ออกแกตลก เมื่อวานคุณไปไหนคุณไม่เข้ามาไลฟ์ผม คุณติดงานหรือไม่ บอกความจริงฉันมา
เอามีดให้แม่
เฮ้ย พรุ่งนี้มาไลฟ์สิพรุ่งนี้อีกแล้ว
พรุ่งนี้ไปทำบุญ
เลิกงานมืดอ๋อ อ๋อ บิดมาก เม็ดระเบิด เม็ดกันทั้งนั้น <laughs> เป็นไร มองไม่เห็นเม้น
จริงเหรอ
พี่จะช่วยมา <laughs> ก็ว่าอะไรมันเจ็บๆนะ โดนหนามตำ
ปุ๊บ
หนามหรือมีดวะ
มีเมย์ส่งพัตเตอร์ยามาด้วยนะยายส่งพัตเตอร์ยามาให้ด้วย
เหมือนจะรู้ว่าต้องโดน หนามหรือมีดอ่ะ
หนาม มีเมย์ คุณยายส่งพัตเตอร์ยามาให้ด้วย
น่าจะเป็นหนามตอนแงะเมื่อกี้ โอเค เป็นไรหรอ ไก่หัวใจ มีไหมครับ มีเมียไปล้างแผลอยู่หรือเปล่า มันได้ภูแรกกับภูสองมันก็จะง่าย
วางบนกระดาษลูกเดี๋ยวมันลื่นหยิบขึ้นมาวาง
กินเนื้อไปนิดนึงไม่เป็นไรหรอก กินเนื้อไปนิดนึงไม่เป็นไรหรอก
วางบนกระดาษเดี๋ยวมันลื่นถลายหาหนู
อะไรเอ่ย
สีดำมัน12,000ป่ะ
ฮะ
สีดำมัน12,000ใช่ป่ะ เอ้ย22,000ใช่ป่ะ
กัน
ฮะ
ฮะ
สีดำมัน22,000ใช่ป่ะ
เออ ว่าถูกเกิน ถูก
ถูกเกินน่ากลัวฮะ
ถูกเกิน อยู่จะหน้าเลยแต่ ตัว มาส่งแล้วแม่ง ผิดลูกไง
เอาใกล้ๆก็พอ
ใกล้แพง
เพราะใกล้เราไม่รู้
ไม่ใช่ต้องไปดูเลย
ทำไม
มันขาวนะ
คือนั่งหลบหน่อยได้ไหม มันโปมันจะโดนแบน
ไม่เห็น
หลบหลังลูกไง
เห็นเนี่ย จะแบน
ปิวปิว
โอ้ยอันนี้แปลกๆ
อันนี้เขาส่ง
หมดแล้ว เป็นไวรัลอีกเดี๋ยวเป็นไวรัลอีก Andrew ปอกทุเรียน ติดเทรนด์ทวิตอีก ฉับ
เรียน ไม่ไปยา
ใช่ป่ะ
เรื่องสวน
ทำตามแม่
ค่อยๆเขี่ย
นี่ อะไรนะ ดิว แม่จำแม่จ๋าคืออะไรหรอ อันนี้อยู่ไหนเนี่ย ไปส่งเหรียญโปรยทานยัง
ไปเลย เย็นหน่อยแดดร้อน
หนูโอนให้ดำมาเหรอลูก
ฮะ
เดี๋ยวโอนเดี๋ยวโอน
โอเลย
ยายดำ ชาวพระอาทิตย์ตก
ยุงกัด ประวานมาหรือยัง ลองมี ประวานมาหรือยัง ประวานยังไม่มาพี่พาวิสามาเหรอฉันเห็นนะ เดี๋ยวเติมเหรียญ ทุกคนหลอกผมให้พรุ่งนี้มา ผมน้อยใจเนื้อ นี่ที่สุดในใจขนมหวานขอบคุณครับ
แม่ลูก
เป็นฉันจะเป็นไอ้นี่
แม่นั่งน้ำลายไหลยืดยืด
ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะในเกมมาวี ใครหลอกหนู มีคนหลอกผม ชื่อมัมหมี่พลอยมีรูปหัวใจสีแดงอยู่ใต้ชื่อ เลเวล24ใจส้มอันดับ2มีกระต่าย ดำตามแม่ โอ้ย
แน่ดับปูใหญ่
ดำตาม นี่เสร็จแล้ว จบ เออทุเออสติกเกอร์นี้เลิศสติกเกอร์นี้เหมาะกับ
ไปไหนวะ
แข็ง
ไปไหนวะ
อ่อน เลือดอ่อน ทุเรียนอ่อน
ทุเรียนไม่ป้ายยา
ล้างมือก่อน
ตุ๊กไปให้ตัดประตูได้น้ำลายมันไหลเนี่ย
เอามาเลย
โอ้ยมะม่วงบ้านนี้ ออกลูกลูกเบลเลอร์เลย มะม่วงอุ้ยมะม่วงใครอ่ะ อันนี้มะม่วงใครให้มา พาทัวร์ที่ลับ คือเมื่อก่อนหลังบ้านผมเป็นป่าแต่ตอนนี้ผมมา ถมที่กันหมดแล้ว ให้ดูแป๊บนึง ผมขอกลับกล้องก่อน นี่ เมื่อก่อนตรงนี้มันเป็นป่าใช่ไหม แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นที่ราบแล้ว เป็นแบบว่าไปถมที่ดินไปหมดแล้ว ก็มีแดดอยู่นิดหน่อย นี่ก็เป็นพื้นที่ราบที่ถมที่ใช่ฝนเหมือนฝนจะตกมันตกไปแล้วเมื่อกี้ ใช่ แต่ก็มีมันก็เย็นอะทุกคนเพราะเมื่อก่อนมันเป็นป่าใช่ไหมยุง พวกลิ้นก็จะเยอะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนที่ราบแล้วเมื่อก่อนผมปีนต้นมะพร้าวปีนเก็บอะไรแต่อะไร เฉอะแฉะหมดเลยสวัสดีลูก น้องสาว ออกมาทักทายกันว่ากันไป ต้องถือไม้ก่อน น้องหมาวิ่งไล่ตามนะคะ แล้วก็ มันมีนี่ด้วย รายการตีท้ายดิววันนี้นะคะเสนอแบบว่าทัวร์บ้านดิวนะจ๊ะ ตอนนี้เมื่อก่อนมันโถมที่ เป็นแบบว่าเป็นที่ราบใช่ปะแล้วพอฝนตกอ่ะ คือด้วยว่ามันอยู่ใกล้ ลำคลองอ่ะมันพื้นดินมันจะทรุด บ่อย ก็เลยแบบว่า ขายไม่ค่อยออกที่ดินตรงนี้เพราะว่า มันทรุดอะมันไม่สร้างคอนโดสร้างบ้านไม่ได้ แบบว่ามันสร้างคอนโดข้างบ้านไม่ได้ให้ดูมันอยู่ใกล้ลำคลอง คือ อันนี้บ้านดิวอันนี้บ้าน พี่น้องสาวบ้านลูกพี่ลูกน้องดิว นี่ก็เป็นตรงนี้ก็เป็นแถบ บ้านดิว นี่ก็จะเป็นพื้นที่หลังบ้านของอันดิว ที่แบบว่า เฉอะแฉะนิดหน่อย เพราะมันอยู่ใกล้ลำคลองแบบเนี้ย อึ๊บนะพอมันอยู่ใกล้ลำคลองแบบเนี้ย มันก็จะแบบ มันก็จะทรุดพื้นที่มันจะทรุดง่าย มันจะทรุดง่าย คือแบบว่าถ้าโถมปูนเป็นพื้นปูนอย่างเงี้ยก็กลัวจะทรุดอยู่พอสมควร ทัวร์ ฮะแล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยเงินตัวแถวนี้จะมีตัวเงินตัวทองเยอะมากอันนี้รอยตีนนาคมีนาคด้วยนะแถวนี้มีนาคนะนาคเป็นฝูงนาคเพราะว่าเข้าไปอีกก็จะเป็นป่า เพชรอยากตกปลาโอ้ตกปลาเลย มันไม่มีปลาแล้วอ่ะตรงเนี้ยเมื่อก่อนมันก็มีพวกฉวายเพราะว่าคลองนี้มันเชื่อมกับคลองวัดหน้าบ้าน ก็เยอะอ่ะ อุ้ยต้นมะลุมน่ายอดน่ากินมากมะลุม ยอดกระทงกระถินน่ากินน่ากิน นั่นแหละก็ไปสุดนู่นเลยนะ เพราะว่าเมื่อก่อนก็เป็นป่ามันก็ไม่สามารถตรงนู้นเนี่ยตรงนู้นนะเห็นตึกตรงนู้นมันเป็นตลาด มันเป็นตลาด ก็จะเป็นอะไร มันก็จะเป็นตลาด นั่นแหละเป็นพื้นที่ที่ขายไม่ออก ก็เลยเก็บไว้ให้ลูกให้หลานภายภาคหน้า นั่นแหละไม่มีอะไรแหละ เหนื่อย เดินไกลเดินกลับเหนื่อยรู้งี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาก็ดี ขอยาดมหน่อยค่ะรายการดิวแบบมาก ใช่ถ้าปลูกผักก็อาจจะดีแต่เราก็ต้องดูสภาพดินเพราะตอนนี้สภาพดินอ่ะดิน มันเป็นดิน น้ำกร่อยอ่ะตอนนี้เพราะดินเสียแล้วตอนนี้มันต้องขุด งัดหน้าดินขึ้นมาใหม่อ๋อสะพายตา ตัวอะไรตกใจ เป็นหนวดอ่ะเขาไม่ให้โกนหนวดอ่ะก็เลยไปต่อนี่วัดที่ผมแบบทำบุญบ่อยสุดเพราะมันอยู่หน้าวัด ตรงนี้มันเป็นที่มันเคยเป็นโป๊ะ เรือนะแต่ว่าลอยกระทงแต่ตอนนี้เขาออกไปแล้ว ไม่รู้ทำไมเหตุผลสุดมั้ง เนี่ยแล้วคลองนี้ก็เชื่อมกับคลองที่ผมให้ดูเมื่อกี้ เรื่องราวชีวิตเวอร์ นั่นแหละ อยู่นี่ก็ไม่ทำอะไร ก็เข้าวัดเอาโปรยทานมาเอาที่พับโปรยทานมาถวาย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แบบว่าว้ายนักบอล ตอนนี้วัดมีงานเลยปะมันได้ยินเสียงแล้วล่ะ อึ๊บผมเดินบ่อยมากเมื่อก่อนอะ อ๋อมีงานขาวดำเนาะ อ๋อไม่ใช่อุ้ยเขาเปลี่ยนศาลาของอดิว ศาลานี้ รายการมูเตเลดี้ที่ผมพูดว่า พระเข้าวายเลยดิ แบบว่า นี่แหละที่ผมพูด เวสัน โน อะไรใหม่ๆคน ศักดิ์สิทธิ์นะคะท้าวเวสสุวรรณวัดใหม่ขอพรแล้วเป็นจริงนะทุกคน อุ้ยเขาติดกระจกแล้วหรอไม่ได้กลับมานาน เขาติดกระจกแล้วว่า ทำไมศาลานี้ติดกระจกเร็วจัง วัดนี้มีพื้นที่ประมาณ110ไร่มั้ง ประมาณนี้ โอ้เขามีงานกันอะ อันนี้จ้า เพิ่งกลับมา เจอคนทัก คนเต็มเลย ก่อนผมเข้ามาปั่นจักรยานเล่นแถวนี้ค่ะ เหนื่อยเข้าวัดมาก พระอาจารย์เวียงไปไหนจ๊ะ ออกกิจเหรอคะ โอเค วัดเจ้าว่าชอบเลี้ยงหมาพิทบูมากเมื่อก่อนชอบเข้าไปข้างในแต่ ไม่เข้าแล้วพิทบูเยอะเกิน ติดเมาปะ เมื่อกี้เมากับใครหรือเปล่าเมากับพระ <laughs> เมื่อกี้คุยกับพระนะคะ คุยกับหลวงพี่